สวัสดีครับนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับพี่น้องสมาชิกนะครับชมรมคนมักเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สู่กูสู่คนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ยินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องนะครับ เข้ารับชมนะครับการรีวิวสินค้ามือสองนะครับจากทางร้านนะครับคมออดิโอนะครับ หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ นั่นก็คือช่องทาง YouTube นะครับจากช่องลูกอีสาน พันธุ์ข้าวเหนียวเมืองน้ำดำนะครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ นะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ กันแล้วกันเด้อนะครับผมที่ร่วมอุดหนุนสินค้าจากทางร้านนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ร่วมกดติดตามกันเข้ามานะครับ สู่กูสู่คนกันแล้วกันเนาะนะครับ มื้อนี้นะครับผมแนะนำนะครับเป็นเรื่องราวของ Power Amp มือสองนะครับ สภาพดีนะครับ สภาพสวยคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นสินค้าของวันที่ 21 มกราคมนะครับ พ.ศ. 2565 นะครับ มื้อนี้นำเสนอเป็น Power Amp จากค่ายดีค่ายดังนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกค่ายหนึ่งอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ผลิตสินค้าคุณภาพนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆนะครับ โดดเด่นเป็นสง่าเลยก็ในเรื่องของ Power Amp นะครับ นั่นก็คือ Power Amp จากค่าย Bostech นะครับ หรือว่า Watech นะครับพี่น้องครับ อันเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บางกูบางคนอาจสิยังบ่เข้าใจนะครับ เพียงแต่ Bostech นี่เป็นตัวเก่านะครับผม เพิ่นก็มาเปลี่ยนในรูปแบบหน้าเป็น Watech นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับซื่อๆนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับผมเป็น Bostech นะครับ เป็นหน้าเก่านะครับ เป็นรุ่น 1000 วัตต์นะครับพี่น้องครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่าสวยงามนะครับ ผู้ใดมักของเบานะครับ ผู้ใดมักของน้อยนะครับ แต่แรงนะครับผม ตัวนี้นะครับตอบโจทย์ได้ดีนะครับ สภาพตัวแอมป์นะครับประมาณ 80% ขึ้นได้นะครับ สิบ่เป็นสีดำปึ๊ดเด้พี่น้องนะครับ สิเป็นออกสี เขาเอิ้นว่าสีออกสีเขียวเข้มๆนะครับ เขียวไปทางเทาๆประมาณนี้แหละนะครับพี่น้องครับ นะครับ สามารถขับ 18 นิ้วได้หูละ 1 ดอกนะครับ หรือว่าขับ 15 นิ้วได้ channel ละ 2 ดอกถึง 3 ดอกนะครับพี่น้องครับ เป็นระบบ switching class AB นะครับ ตัวนี้นะครับข้างในนะครับยังสภาพเดิมๆนะครับ ยังบ่เคยซ่อมมาก่อนนะครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวผมพาพี่น้องชมนะครับสภาพนะครับโดยรอบนะครับ ข้างหน้าก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับนะครับ ข้างหน้าประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับพี่น้องครับ ก็ยังถือว่าคนก็ยังใส่หลายอยู่เด้พี่น้องนะครับ ยังใส่หลายอยู่ เหมาะนะครับผมหางานกลางแจ้งใหญ่ๆ เก่งๆนะครับ ก็เหมาะเป็นในการขับกลางแหลมนะครับพี่น้องครับ หรือว่าพี่น้องที่อยากที่ได้ power amp นะครับไปใส่ในบ้านนะครับ ตัวนี้ก็โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ ไม่กินไฟนะครับ คันว่าบ่กินก็บ่แม่นดอก กินอยู่ มันหนักบ่หลายเกินไปนะพี่น้อง <laughs> นะครับ เอาเดี๋ยวผมพาชมด้านหลังกันแล้วกันเนาะนะครับ สักครู่นะครับ อ่ะ โอเคนะครับพี่น้องครับ นี่คือนะครับผมสภาพทางด้านหลังนะครับ ก็ถือว่ายังสวยงามนะครับพี่น้องนะครับ ยังสวยงามนะครับ มีโหมดสเตอริโอ มีโหมดบิตมาให้นะครับ ตัวนี้ในเรื่องของไอ้แจ็คสายสัญญาณเด้อพี่น้องเด้อนะครับ รุ่นนี้เฮ็ดมาให้แค่แจ็คโฟนนะครับพี่น้องครับ ให้มาแค่แจ็คโฟนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของไอ้แจ็คสายสัญญาณลำโพงนะครับ ตัวนี้เฮ็ดมาให้แค่สเปคคอนนะครับ โดยรวมนะครับสวยงามครับพี่น้องครับ นะครับ ผู้ใดที่กำลังมองหา power amp ไซส์เล็กไซส์น้อยนะครับ คุณภาพเสียงดีๆนะครับผม ตัวนี้ก็หวังว่าคงสิถืกอกถืกใจพี่ถืกใจน้องเนาะนะครับ เดี๋ยวผมพาชมข้างในนะครับ แล้วก็เทสเสียงให้พี่น้องเฮานะครับได้ฟังกันเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตัวนี้มือแรกอยู่ที่ 12,800 บาทนะครับพี่น้องครับ มือแรกนะครับ 12,800 บาทนะครับ เดี๋ยวมือสองวันนี้นะครับเรามีนะครับราคาสวยๆให้พี่ให้น้องนะครับได้ไปไว้ใช้งานกันพี่น้องครับ นี่ครับ ข้างในแน่นๆนะครับพี่น้องครับ พัดลมระบายอากาศทั้งหมด 4 ตัวนะครับ นี่นะครับ ฝั่งละ 2 ตัวนะครับ เป็นสวิตชชิ่งนะครับ งานบริษัทครับพี่น้องนะครับ ผมเบิ่งแล้วนะครับ อะไหล่กะยังบ่ทันได้มีตัวใดเปลี่ยนออกนะครับ กะยังมีแต่ตัวเดิมๆอยู่นะครับ สวยงามครับ แน่นเอียดนะครับ งานบริษัทบอเทคนะครับ หรือว่าวอเทคนะครับ อ่ะ ประมาณนี้พี่น้องครับ ขับ 18 ได้หูละ 1 ดอกพี่น้องครับ หรือว่าจะเป็นขับเบส 15 นิ้วได้หูละ 2 ดอกแบบอิ่มๆนะครับ งานคุณภาพนะครับ ระบบเสียงนะครับ มาตรฐานแน่นอนนะครับ สำหรับค่ายนี้นะครับ เพิ่นมีหลายแบรนด์ที่ผลิตออกมานะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นงานคุณภาพล้วนๆนะครับ ผู้ใดเคยใช้แล้วสิฮู้ถึงคุณภาพนะครับ ความมาตรฐานของค่ายเพิ่นดีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอากล้องใส่ขาแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โอเคนะครับ นะครับ กลางๆนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปั๊บ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเลือกซาวด์แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเปิด power amp ลั่นรอเลยกันแล้วกันครับ ปั๊บ โอเคนะครับผม ไฟโปรเทคสัญญาณสีแดงนะครับผม ขึ้นแจ้งเตือนปกติ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับพี่น้องครับ อ่ะ ทีนี้เฮามาทดสอบกันเบิ่งครับผม ในเรื่องของวอลลุ่มซ้ายขวานะครับ ตอนนี้ผมทดสอบเป็น power amp เอ้ย ผมทดสอบเป็นนะครับ ซีกหนึ่งเป็น 18 นิ้ว 2 ดอกนะครับ อีกซีกหนึ่งเป็นนะครับ 12 นิ้ว 2 ดอก พร้อมด้วยกับเสียงแหลมนะครับ D750 นะครับ เป็นตู้ 2 คูณ 1 นะครับพี่น้องครับ ทั้งเทิง <laughs> นะครับ โอเซนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวทดสอบกันเลยนะครับ แต่ใช้งานจริงๆนะครับ ผมบ่แนะนำให้เป็น 18 นิ้ว 2 ดอกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แนะนำให้พี่น้องใส่แค่ไชแนลละ 1 ดอกเท่านั้นนะครับ สำหรับดอก 18 นิ้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงปั๊ม หรือว่าจะเป็นโครงหล่อนะครับ ถ้าเป็น 15 นิ้วนะครับพี่น้องครับ อยากได้น้ำเสียงดีๆ คุณภาพนะครับ ละเอียดละเอียดนะครับ ได้ความแน่น ได้ความแซ่บนะครับ แนะนำอยู่ที่หูละ 2 ดอกนะครับ สิได้น้ำเสียงที่ชัดเจนนะครับ อิ่มดีจุกดีนะครับ โอเคครับ เลือกซาวด์เลยนะครับ นะครับ นี่ช่องนี้สิเป็นเสียงกลางแหลมเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม หนึ่งตู้นะครับ สองดอก แรงดีอยู่เด้อพี่น้องนะครับ ใสดีครับ ใสดี เดี๋ยวเราอีกซีกหนึ่งกันแล้วกันเนาะนะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้ซับเบสนะครับ โอเคนะครับผม ทั้งสองช่องนะครับ ทำงานปกตินะครับ วอลลุ่มบ่มีปัญหานะครับ บ่มีเสียงแทรกซ้อนออกมานะครับ เสียงจี้ เสียงฮัมไม่มีนะครับ เสียงคอกๆ แคกๆ นะครับ ของวอลลุ่มนะครับ ไม่มีเช่นกันนะครับ ผู้ใดสนจิตสนใจนะครับผม อยากจะได้ power amp รุ่นนี้แท่นนี้ไว้ใช้นะครับ พี่น้องครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ โดยแอดไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 063-056-4876 นะครับ 063-056-4876 นะครับ พี่น้องครับ ราคานะครับ ถูกแสนถูกเลยนะครับ ราคา 6,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้ power amp คุณภาพแบบนี้ ได้แอมป์แบรนด์ดีแบรนด์ดังแบบนี้ไปนะครับ พี่น้องครับ รับรองว่าน้ำเสียงนะครับ บ่ผิดหวังแน่นอน และก็คุณภาพการใช้งาน ความทนทานนะครับ พี่น้องครับ คุ้มค่าแน่นอนครับ 6,000 บาท ราคานี้ยังไม่รวมจัดส่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ราคานี้ยังบ่รวมจัดส่งนะครับ ค่าส่งก็จะประมาณ 200 บาทนะครับ นี่คือค่าส่งสำหรับท่านที่พร้อมโอนประมาณ 200 บาทนะครับ สำหรับท่านใดที่เป็นปลายทางนะครับ ก็จะเพิ่มประมาณอยู่ที่ 350 บาทนะครับ พี่น้องครับ เพิ่มประมาณ 350 บาทเนาะนะครับ เอานะครับ สรุปแล้วนะครับผม ปกติดีนะครับ power amp นะครับ ใช้งานได้ทั้งซีกซ้ายและซีกขวานะครับ พี่น้องครับ ถ้าผู้ใดสนจิตสนใจ นะครับผม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรผมใส่ไว้หน้าปกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หรือว่าใครที่มีสินค้าแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับผม ส่งรูปเข้ามาได้นะครับ แอดไลน์แล้วก็ส่งรูปเข้ามานะครับ หรือว่าใครที่ต้องการซื้อขายเครื่องเสียงนะครับ ยกชุดนะครับ พี่น้องมีความประสงค์อยากสิขายเครื่องเสียงนะครับ สามารถติดต่อมาได้นะครับ ใกล้ไกลนะครับ บ่ว่ากันไปนะครับ ราคาได้กันนะครับ ราคาพออกพอใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับผม กะซื้อนำกันนะครับพี่น้องครับ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ คลิปนี้นะครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่นะครับ มีความสุขสุผู้สุคน ฝากกดติดตาม ฝากกดซับสไครบ์นะครับ ฝากกดกระดิ่งแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันครับ สำบายดีสุผู้สุคนครับผม สวัสดีครับ